ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้อาจจะดูนิ่ง ๆ นะคะ
ครับผม
ทำให้นักลงทุนหลายคนก็เริ่มหันไปมองทางเลือกอื่นแล้ว หุ้นปันผลเนี่ยแหละค่ะ กลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ดู ทั้งบทวิเคราะห์คลิป หรือความเห็นผู้เชี่ยวชาญว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการลงทุนหุ้นปันผลในยุคนี้
เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะถ้าใครกำลังมองหากระแสเงินสดรับสม่ำเสมอที่เราเรียกกันว่า PassiveIncome อะครับ
ค่ะ
หุ้นปันผลก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ดี แต่ว่าการจะเลือกให้มันได้ผลตอบแทนที่ดีจริง ๆ แล้วก็มั่นคงยาวๆ เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่ ดูว่าเฮ้ยบริษัทไหนจ่ายปันผลเยอะสุด
อืม
ต้องดูให้รอบด้านมากๆครับ
งั้นเข้าประเด็นเลยนะคะ คือทำไมอยู่ๆหุ้นปันผลถึงกลับมาน่าสนใจเป็นพิเศษตอนนี้คะ นอกจากเรื่องที่ว่าตลาดมันดูไซด์เวย์ไม่ไปไหน
หลักๆ เลยก็คือความไม่แน่นอนครับ ทั้งในบ้านเราเอง แล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นักลงทุนก็เลยพยายามมองหาสินทรัพย์ที่มันให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ แบบจับต้องได้หน่อย
อ๋อ
ซึ่งเงินปันผลเนี่ยก็ตอบโจทย์ตรงนี้พอดี แล้วก็โดยธรรมชาติของมัน หุ้นปันผลมักจะผันผวนน้อยกว่าหุ้นกลุ่มเติบโต ที่เน้นราคาขึ้นเยอะๆ
ค่ะค่ะ
อาจจะมองว่าความเสี่ยงต่ำกว่าก็ได้ในบางมุมนะครับ
พอพูดถึงการเลือกหุ้นปันผลเรื่องแรก ๆ ที่ได้ยินบ่อยๆ เลยคือ ต้องดูความสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาแนะนำกันว่าควรจะจ่ายต่อเนื่องอย่างน้อยสัก 5 ปีขึ้นไป อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันสะท้อนความมั่นคงของตัวธุรกิจนะครับ ว่าเขาสามารถสร้างกำไรได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องเพียงพอที่จะแบ่งกลับมาให้ผู้ถือหุ้นได้
อืม
แต่มีจุดสำคัญกว่านั้นอีกนิดนึง ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป คือต้องไปดูด้วยว่าไอ้เงินปันผลที่จ่ายมาเนี่ยมาจากไหน
อ๋อ แหล่งที่มา
ใช่ครับ แหล่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้องมาจากกำไรจากการดำเนินงานจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่กำไรพิเศษแบบขายตึกขายที่ดิน ได้กำไรก้อนใหญ่ปีเดียว แล้วเอามาจ่ายเยอะ
หรือที่น่ากลัวกว่าคือไปกู้มาจ่าย
ๆ อันนั้นยิ่งต้องระวังเลยครับ แบบนั้นมันไม่ยั่งยืนแน่นอน ซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องไปแกะดูในงบกระแสเงินสดครับ จะเห็นภาพชัดเจนที่สุด
น่าสนใจมากค่ะ พอเรามั่นใจเรื่องความสม่ำเสมอแล้วก็ที่มาของกำไรแล้ว สัดส่วนที่เขาจ่ายออกมาล่ะคะ ที่เรียกว่า payout ratio
ครับ payout ratio
เห็นบางทีจ่ายเยอะๆ สูงๆ นี่อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คือ payout ratio เนี่ย มันคือสัดส่วนกำไรที่บริษัทเอามาจ่ายเป็นปันผล เทียบกับกำไรทั้งหมดที่เขาทำได้ในปีนั้นๆ
ค่ะ
มันไม่ควรสูงเกินไปนัก อาจจะสักแถวๆ 60-70%กำลังดี
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าบริษัทก็ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ ลงทุนต่อยอดเพื่อให้ธุรกิจมันโตต่อไปได้ ใช่ไหมครับ ถ้าจ่ายออกมาหมดเลย 100%บริษัทก็ไม่มีเงินเหลือไปลงทุนเพิ่มแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ และอีกตัวเลขหนึ่งที่คนชอบดูกันมาก ๆ คือ dividend yield หรืออัตราผลตอบแทนปันผล
ครับ อันนี้ก็ฮิตกัน
อันนี้ควรจะมองหายังไงดีคะ
Dividend yield นี่คือการเทียบเงินปันผลต่อหุ้น กับราคาหุ้นณตอนนั้น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย ค่าเฉลี่ยตลาดหุ้นไทยอยู่แถวๆ3%ได้ครับ
อือฮึ
ถ้าเราจะตั้งเป้าหมายส่วนตัว อาจจะมองหาที่สูงกว่านั้นหน่อย เช่นสัก 5%ถึง 8%ก็น่าสนใจ แต่ต้องดูปัจจัยอื่นที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ประกอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ยิวสูงสุดอย่างเดียว
ค่ะ เข้าใจเลย นอกจากเรื่องตัวเลขปันผลพวกนี้แล้วที่สงสัยมาตลอดเลยค่ะ เวลาบอกให้ดูพื้นฐานธุรกิจเนี่ยสำหรับหุ้นปันผลมันมีมุมไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะ ต่างจากหุ้นทั่วไปหรือเปล่า
มีครับสำหรับหุ้นปันผล เราจะเน้นธุรกิจที่มันมีความมั่นคงสูงหน่อย ไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจหรือราคาตลาดโลกมากเกินไป
เช่น
ที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ธุรกิจวัฏจักร หรือ cyclical เนี่ยนะครับ หรือพวกสินค้าโภคภัณฑ์ commodity ที่กำไรมันจะเหวี่ยงขึ้นลงแรงๆ ตามราคาตลาดโลก
อ๋อ
ควรจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจำเป็นในชีวิตประจำวัน หรือมีลูกค้าประจำที่แน่นอน ไม่ได้เปลี่ยนใจง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกจุดที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องหนี้สินต่อทุน หรือ DE ratio
ค่ะ
ควรจะอยู่ในระดับต่ำ มันสะท้อนว่าบริษัทไม่ได้พึ่งพาหนี้สินมากเกินไป มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งพอสมควร
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือต้องไปทำการบ้านเพิ่ม อ่านงบการเงินละเอียดละเอียด แล้วก็ฟังพวก Opportunity Day ที่บริษัทจัดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การอ่านงบโดยเฉพาะงบกระแสเงินสดที่เราคุยกัน กับการฟังมุมมองผู้บริหารโดยตรงใน Opp Day เนี่ย จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของบริษัทได้ชัดเจนขึ้นมาก
ทีนี้ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยค่ะ มีการยกตัวอย่างหุ้นที่เขาบอกว่าทำผลงานได้ดีในช่วงปี 2022 ถึง 2024 จากการวิเคราะห์ของ The Money Lab
ครับครับ
เขาใช้เกณฑ์ดูทั้งปันผล การโตของราคา แล้วก็ความผันผวนด้วย พบว่ามี 5 ตัวที่เข้าเกณฑ์เด่นๆ คือ SIRI InTouch Tisco Tasco แล้วก็ TTB
อือฮึ
แต่ละตัวก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะคะ แต่เขาก็ยังย้ำว่าการกระจายการลงทุนไปหลายๆอุตสาหกรรมก็ยังสำคัญอยู่ดี
ใช่ครับ การมีตัวอย่างก็ช่วยเห็นภาพได้ดี แต่ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า ปันผลสูงๆเนี่ยไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไปนะ
ค่ะ
ต้องดูที่มาที่ไปให้ดี อย่างที่เราคุยกัน แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการลงทุนหุ้นปันผลเนี่ย ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วถือลืมไปเลย
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ครับ เรายังต้องคอยติดตามผลประกอบการ งบการเงินข่าวสารต่างๆ ของบริษัทอยู่เรื่อยๆ อย่างน้อยๆ ก็ทุก 3 เดือนตอนงบออก หรือมี Opp Day
ค่ะ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอด
ถูกต้องครับ และแน่นอนที่สุดทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้ยืนยันอนาคตเสมอไป คุณจะใช้เงินเย็นเงินที่เราไม่ได้รีบใช้มาลงทุนเท่านั้น
แล้วก็มีเรื่องภาษีด้วย
ใช่ครับ อย่าลืมว่าเงินปันผลที่เราได้รับมาต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย 10%ด้วยนะครับ ซึ่งบางกรณีอาจจะไปขอคืน หรือเครดิตภาษีได้ แต่ก็เป็นประเด็นที่ต้องทราบไว้
ฟังดูแล้วเหมือนปรัชญาการลงทุนมันจะเน้นไปที่การสะสมจำนวนหุ้น เพื่อรับกระแสเงินสดจากปันผลในระยะยาว มากกว่าจะไปหวังส่วนต่างราคาเยอะๆในระยะสั้นๆนะคะ
ใช่ครับ มุมมองมันจะออกแนวสะสมทรัพย์สินเพื่อสร้างรายได้ต่อเนื่องมากกว่า
สรุปแล้วการจะหาหุ้นปันผลดีๆ สักตัวนี้ ต้องมองให้ลึกกว่าแค่ตัวเลข dividend yield สวยๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ต้องดูทั้งความสม่ำเสมอ แหล่งที่มาของกำไรจริง ๆ ว่ามาจากธุรกิจหลักหรือเปล่า พื้นฐานธุรกิจต้องแข็งแกร่ง นโยบายจ่ายปันผลก็ต้องสมเหตุสมผล ไม่ใช่จ่ายเกินตัว
และที่สำคัญคือต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดด้วย
ขาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ก็คล้ายๆกับการสร้าง PassiveIncome แบบอื่น ๆ เลยนะคะ ที่ถึงแม้เราจะไม่ต้องลงแรงโดยตรงตลอดเวลา แต่มันก็ยังต้องการการดูแล การเอาใจใส่ การปรับปรุงอยู่เสมอ
ครับผม
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้น่าจะพอเป็นเหมือนเข็มทิศให้เห็นภาพการเลือกหุ้นปันผลที่มันรอบด้านมากขึ้นนะคะ
น่าจะเป็นประโยชน์ครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ อยากฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูครับ
ค่ะ
คือพอเราคัดเลือกหุ้นปันผลที่ดีๆ ที่เราชอบได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปคือ แล้วเราจะเอาหุ้นพวกนี้ไปผสมผสานในพอร์ตการลงทุนโดยรวมของเรายังไง
อ๋อ การจัดพอร์ต
ใช่ครับ แล้วจะบริหารจัดการพอร์ตโดยรวมนั้นยังไง ให้มันบรรลุเป้าหมายทางการเงินระยะยาวของเรา พร้อมๆกับที่เราก็ต้องพัฒนาความรู้ด้านการลงทุนของเราต่อไปเรื่อยๆ ด้วย อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิดต่อครับ